กฐินตกค้าง กฐินตกค้างหมายถึงกฐินที่ไม่มีคนจอง เรียกสั้นๆว่ากฐินตกก็มี กฐินตกค้างเป็นคำเรียกการที่วัดใดวัดหนึ่งไม่มีผู้มาจองกฐินเลย จนกระทั่งออกพรรษาแล้วก็ยังไม่มีคนจอง ซึ่งในระหว่างเวลา1 เดือนนับแต่วันออกพรรษาไป เป็นระยะเวลาที่ภิกษุผู้จำพรรษาแล้ว สามารถรับผ้ากฐินได้ แต่เมื่อไม่มีผู้ใดมาจองกฐิน กฐินวัดนั้นมีทีท่าว่าจะไม่มี จึงเรียกว่ากฐินตกค้าง คือยังตกค้างอยู่ที่อื่น ยังมาไม่ถึงวัดนั้น เมื่อผู้มีศรัทธาทราบว่าวัดใดกฐินตกค้าง นิยมนำผ้ากฐินไปทอดที่วัดนั้น เป็นการรีบด่วน โดยไม่ต้องจองล่วงหน้าเหมือนปกติ เพื่อสงเคราะห์ให้สงฆ์ในวัดได้รับอานิสงส์กฐินตามพระวินัย ถือว่าเป็นบุญใหญ่อย่างหนึ่งเหมือนกัน เรียกการถวายกฐินแบบนี้ว่าทอดกฐินตกค้าง นั่นคือคำว่ากฐินตกค้าง